สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดในหลวงโปรดเกล้าประกอบพิธีหว่านข้าวในสวนจิตรลดาวันพืชมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาโดยมีนายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านข้าวณบริเวณแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าอาราธนาให้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานในการประกอบพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืชต่างๆพร้อมทั้งพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณเป็นประธานฝ่ายพราหมณ์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม 2563 โดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระคันธารราชใหญ่และพระคันธารราชจีนที่ประดิษฐานณหอพระคันธารราชวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประธานในพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืชต่างๆพร้อมทั้งทรงกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืชต่างๆณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกาและปฏิบัติหน้าที่ประธานในพิธีหว่านข้าวในแปลงนาทดลองสวนจิตรลดาในวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกาโดยมีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านข้าวเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับการประกอบพระราชพิธีมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีพุทธศักราช 2564 ทั้งนี้ถึงแม้ว่าในปีพุทธศักราช 2563 นี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะไม่ได้จัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนื่องจากประเทศไทยและนานาประเทศทั่วโลกต้องเผชิญสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีมาตรการและข้อปฏิบัติทางสาธารณสุขหลายประการเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยงดการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้จากเดิมที่สำนักพระราชวังได้กำหนดให้ประกอบพระราชพิธีในวันอาทิตย์ที่ 10 และวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม 2563 โดยขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ประกอบพิธีปลูกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าว พระราชทานและพันธุ์พืชต่างๆ ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม 2563 โดยนำพันธุ์ข้าวทรงปลูก พระราชทาน ในฤดูทำนาปี 2562 และพันธุ์พืชต่างๆ มาเข้าประกอบพิธี พร้อมทั้งพิธีหว่านข้าวในแปลงนาทดลองสวนจิตรลดา ในวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม 2563 เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจ แก่เกษตรกรทุกสาขาทั่วประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณค่ะ